โปรตีนดีมีประโยชน์ แต่ถ้ากินเยอะๆทำไมมันถึงเก็บเป็นไขมันได้ แล้วไอ้ไขมันที่มันเก็บอยู่เนี่ย มันเปลี่ยนมาเป็นโปรตีนให้เรากลับคืนมาได้หรือเปล่า ร่างกายคนเราไม่ฉลาดโคตรๆเลยนะครับ เมื่อเรากินโปรตีนเกินความต้องการ ร่างกายจะเอากรดอะมิโนมาใช้เป็นพลังงานครับ เหมือนเอาไม้มาเผาไฟให้มันเกิดเป็นพลังงาน แต่ถ้ากินเยอะมากๆจริง ๆ จนใช้ไม่ทันเนี่ย ร่างกายก็จะเปลี่ยนส่วนเกินให้เป็นกลูโคสครับ แล้วถ้ากลูโคสยังเหลืออีก มันก็จะเอาไปเก็บไว้ไปเป็นไขมันในที่สุดนั่นแหละครับ นี่แหละครับ โปรตีนมันสามารถเปลี่ยนเป็นไขมันได้ แต่มันต้องผ่านหลายชั้น เสียพลังงานเยอะ แล้วก็ไขมันทำไมมันเปลี่ยนกลับมาเป็นโปรตีนไม่ได้ล่ะ ตอบสั้นๆง่ายๆครับ เพราะไขมันมันไม่มีไนโตรเจน ขณะที่โปรตีนมีกรดอะมิโน มีไนโตรเจนเป็นแกนหลัก ส่วนไขมันเป็นไตรกลีเซอไรด์มีแต่คาร์บอน ไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจน ร่างกายมันก็เลยไม่สามารถสร้างกรดอะมิโนขึ้นมาใหม่จากไขมันได้ จะเอาไขมันมาสร้างกล้ามเนื้อ ขอโทษครับ มันขาดชิ้นส่วนสำคัญที่เรียกว่าไนโตรเจนนั่นเอง นี่ก็เท่ากับว่าโปรตีนเป็นสารอาหารที่จำเป็นทางเดียว ในการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ไขมันเป็นแหล่งพลังงานสำรองที่ไม่เคยเป็นกล้ามเนื้อได้เลย นี่แหละครับ กินโปรตีนเยอะมากอาจกลายเป็นไขมันได้ แต่กินไขมันเยอะๆ ไม่มีวันจะกลายเป็นกล้ามเนื้อ เพราะมันไม่มีวัตถุดิบที่ใช้สร้างนั่นเอง